ขอเป็นผู้ให้กำลังใจอยู่เบื้องหลังเพื่อคืนคนดีสู่สังคม มณฑลทหารบกที่ 29 เปิดการฝึกอบรมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองมณฑลทหารบกที่ 29 รุ่นที่ 1 ประจำปี 2564 เมื่อวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกา ที่ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษณ์สีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบหมายให้พันเอกธงชาติ โล่งจิต รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีเปิดการฝึกอบรมการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองมณฑลทหารบกที่ 29 รุ่นที่ 1 ประจำปี 2564 มีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ปกครองและญาตินักเรียนวิวัฒน์พลเมืองร่วมพิธี สำหรับการฝึกอบรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ให้มีศักยภาพความรู้และสร้างจิตสำนึกให้เป็นคนที่มีคุณภาพ พร้อมคืนคนดีสู่สังคม โดยในปี 2564 ศูนย์วิวัฒน์พลเมืองมณฑลทหารบกที่ 29 มีนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองจำนวน 100 ราย หลักสูตรการฟื้นฟู 120 วัน มีสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสกลนครส่งนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองเข้าทำการฟื้นฟู โดยยึดถือและปฏิบัติตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด พุทธศักราช 2545 รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้กระทำพิธีไหว้ครู เจิมตำรา และกล่าวเปิดการฝึกอบรม โดยขอให้นักเรียนวิวัฒน์พลเมืองได้ตั้งสัจจะวาจา ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พร้อมเชื่อมั่นว่าเมื่อผ่านการอบรมแล้ว จะไม่กลับไปค้าหรือเสพยาเสพติดโดยเด็ดขาด ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน